สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับ teacher มัญธญานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องเกี่ยวกับสารและสถานะของสารรอบตัวเรานะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะมาถึงช่วงของ Sharpen the Brain นะคะ ในช่วงของลับสมองนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน teacher ก็จะให้นักเรียนนะคะ บอกสมบัติของวัสดุต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ โดย teacher มีวัตถุดังต่อไปนี้นะคะ ก็มียางลบนะคะ 2 เพชร 3 เส้นเอ็น 4 กระทะ 5 ทองแดง 6 แพลอยน้ำนะคะ แล้วให้นักเรียนบอกถึงสมบัติของวัสดุนะคะว่า วัตถุพวกนี้มีสมบัติวัสดุอะไรบ้างนะคะ สมบัติวัสดุก็จะมี ความหนาแน่น นะคะ การนำไฟฟ้า การนำความร้อน อะไรเดี๋ยวความยืดหยุ่น ความแข็ง ความเหนียว อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนบอกมาว่ายางลบนั้นน่ะมีสมบัติอะไร เพชรมีสมบัติอะไร เส้นเอ็นมีสมบัติอะไร กระทะมีสมบัติอะไร ทองแดงมีสมบัติอะไร และแพลอยน้ำมีสมบัติอะไรนะจ๊ะ พอนักเรียนนะคะ รู้แล้วเนาะว่ายางลบมีสมบัติอะไร เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนั่นเองค่ะ มาเช็คคำตอบกันนะคะว่า number one ยางลบนั้นมีสมบัติอะไรนะคะ ความยืดหยุ่นถูกหรือไม่คะถ้าถูกก็ให้1คะแนนไปเลยค่ะ number two เพชรนะคะ เพชรมีสมบัติอะไร สมบัติของความแข็งนั่นเองนะคะ number three เส้นเอ็นล่ะคะ เส้นเอ็นมีสมบัติอะไร มีสมบัติความเหนียวถูกต้องค่ะ กระทะมีสมบัติการนำความร้อน ถูกไหมคะ number five นะคะ มีสมบัติอะไร ทองแดงมีสมบัติการนำไฟฟ้านะคะ number six แพลอยน้ำมีสมบัติความหนาแน่นนั่นเองค่ะนะคะ แพลอยน้ำเนี่ยเขาจะมี สมบัติ ความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเองนะคะทำให้แพนะคะสามารถลอยอยู่บนน้ำได้นั่นเองค่ะ ค่ะมาถึงเรื่องของสสารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจว่าสสารคืออะไรนะคะ สสารหรือที่เรียกว่า matter ค่ะนักเรียนเขา วัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีความหลากหลายทั้งขนาดรูปร่างสีกลิ่นที่แตกต่างกันนะคะ เราเรียกวัตถุต่างๆเหล่านั้นว่าสสารนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจว่าสสารคืออะไรนะคะ สสารหรือที่เรียกว่า matter นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่มีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้นั่นเองนะคะอ้าวดังนั้นเราก็จะเก็ตขึ้นมาทันทีเลยว่าอ้าวแล้วสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้นะคะ นั่นก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะ ล้วนเป็นสสารทั้งนั้นเลยนะคะ เช่นเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นต้นไม้นะคะ สัตว์ ดิน น้ำ อากาศ บ้าน รถ นะคะ โทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นสสารนั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้มาถึงของคำว่าสาร เมื่อกี้นี่เป็นสสารใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าสารนะคะ หรือที่เรียกว่า substance นะคะ ที่เราคุ้นเคยนะคะ นั้นใช้เรียกสารที่มีสมบัติจำเพาะเจาะจงนะคะ สารนะคะก็คือเนื้อสารของสสารที่เราทราบองค์ประกอบที่แน่นอนแล้วนะคะ สารจะมีองค์ประกอบที่เป็นอย่างเดียวกันนะคะทำให้มีสมบัติเฉพาะ ไม่สามารถเปลี่ยนหรือทำให้เป็นสารอื่นได้ สิ่งที่ทำให้สารชนิดหนึ่งนะคะ แตกต่างจากสารอีกชนิดหนึ่งก็คือสมบัติของสารนั่นเองนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลทราย เกลือ หรือว่า เป็นแอลกอฮอล์แบบนี้เป็นต้นค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของสมบัติของสารนะคะ ก็คือลักษณะเฉพาะตัวของสารเช่น เนื้อสาร สี กลิ่นรส การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความเป็นกรดเบสเป็นต้นนะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องสถานะของสสารนะคะ หรือที่เรียกว่า state of matter ค่ะวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราจะมีรูปร่างขนาดสีที่แตกต่างกัน แต่วัตถุต่างๆเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่เหมือนกัน คือสิ่งที่มีมวลและต้องการที่อยู่ ซึ่งเราเรียกมันว่าสสารใช่ไหมคะ โดยสสารรอบตัวเรานั้นสามารถ จัดจำแนกได้เป็น3สถานะก็คือของแข็ง ของเหลว และก็แก๊สนั่นเองค่ะ โอเค น้ำแข็งนะคะ เราถือว่าจัดว่ามีสถานะที่เป็นของแข็งนะคะ ส่วนน้ำนะคะ จัดว่าอยู่ในสถานะ มีสถานะของเหลวนะคะ ไอน้ำมีสถานะเป็นแก๊สนั่นเอง โดยสสารรอบตัวเรานั้นสามารถจำแนกได้เป็น3สถานะก็คือของแข็งของเหลวและแก๊สใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าของแข็งนั้นนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะก็จะมีลักษณะก็คือนะคะมีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่รูปร่างคงที่ปริมาตรคงที่อนุภาพเนื้อสารเรียงชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้ว teacher ก็ได้ยกตัวอย่างนะคะเป็นสำลีนะคะที่เห็นอยู่นี้ก็ใช่นะคะถือว่าอยู่ในสถานะของแข็งนั่นเองนะคะส่วน ก้อนสบู่นะคะก็ถือว่าเป็นของแข็งผ้าพวกนี้ก็ถือว่าเป็นของแข็งนะคะพื้นพวกนี้เหมือนกันไม้ก็เหมือนกันนะคะโต๊ะไม้นะคะสมุดนะคะปากกาใช่หมดก้อนหินใช้หมดนะคะพื้นที่เป็นผ้าตรงนี้ขาวๆนี้ก็ใช่รวมแม้กระทั่งที่เป็นแก้วสีเหลืองตรงนี้นะคะก็ถือว่าอยู่ในสถานะของแข็งค่ะ มาดูสถานะของสสารตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือของเหลวนั่นเองค่ะมีลักษณะอย่างไรนะคะก็มีลักษณะมีมวลนะคะต้องการที่อยู่นะคะรูปร่างไม่คงที่ปริมาตรคงที่ผิวหน้าราบเรียบเสมอนะคะ อนุภาพเนื้อสารเรียงชิดติดกันอย่างรวมๆนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะไม่เรียงตัวกันเป็นระเบียบนะคะไม่เรียงตัวกันเป็นระเบียบแบบอยู่กันแบบอย่างรวมๆนะคะอยู่ใครอยู่มันนั่นเองนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นน้ำดื่มนะคะ นี่เป็นน้ำผึ้งนะคะน้ำมันพืชนะคะ นี่ก็คือน้ำนะคะเช่นเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นน้ำอัดลมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูขวดนะตัวนี้ก็จะเป็น น้ำผึ้งน่าจะเป็นน้ำผึ้งเหมือนกับตัวนี้เลยนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นอย่างอื่นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นครีมนะคะโอเคครีมทาผิวอย่างนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูตัวถัดไปเลยนะคะ สถานะของสสารตัวต่อไปนะคะก็คือแก๊สนั่นเองค่ะแก๊สก็คือ มีลักษณะมีมวลนะคะต้องการที่อยู่รูปร่างไม่คงที่ปริมาตรไม่คงที่อนุภาพเนื้อสารอยู่กันอย่างกระจัดกระจายมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะมาทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้นะคะหรือจะขึ้นหรือจะลงหรือจะซ้ายหรือจะขวานะคะก็อยู่กันแบบกระจัดกระจายแบบนี้นะคะเด้งไปเด้งมานะคะโอเคนะคะยกตัวอย่างเป็นควันนะคะเป็นควัน ท่อควันจากท่อไอเสียรถอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นควันนะคะ หรือจะเป็นไอน้ำหรือจะเป็นออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนอย่างนี้เป็นต้นนะคะได้หมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ มาดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะว่าในหน้าที่นะคะ99นะคะ ก็จะมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ที่นักเรียนจะต้องตอบคำถามในหนังสือเนาะ เขียนตอบคำถามในหนังสือมาได้เลยนะคะ number one นะคะ ข้อที่1นะคะ ก็จะถามคำถามว่าสสารคืออะไร ให้อธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะ นักเรียนก็ เขียนตอบไปเลยนะคะว่าสสารคืออะไรนะคะ ต่อไป number two นะคะ สสารกับสารนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ number three สสารมีกี่สถานะอะไรบ้างนะคะ 4 ให้ยกตัวอย่างนะคะ สสารในสถานะต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราอย่างน้อย 5 ชนิดนะคะ นักเรียนก็ตอบมาเลยที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละนะคะ สสารชนิดเดียวกันเนี่ยมีสถานะแตกต่างกันได้หรือไม่นะคะ นักเรียนก็ลองคิดดูว่ามันน่าจะได้ไหมนะคะ ชนิดเดียวกันนะมันน่าจะได้ไหมนะคะ อ่ะโอเค teacher ก็จะมาเฉลยนะคะ แต่ก่อนที่ teacher จะเฉลยเนี่ยนักเรียนลองทำก่อน ลองทำดูก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลย นักเรียนก็ stop วิดีโอในช่วงนี้นะคะ stop ไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาดูเฉลย stop ไว้เลยค่ะตอนนี้นะคะ อ่ะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่ 1 สสารคืออะไรนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มีมวลค่ะ ต้องการที่อยู่แล้วก็สามารถสัมผัสได้นั่นเองนะคะ เฉลย number two นะคะ สิ่ง สสารนะคะ กับสารแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็คือสิ่ง ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเราเรียกว่าสสารนะคะ ส่วนสารนะคะ เราก็จะใช้เรียกสสารที่มีสมบัติเฉพาะเจาะจง เช่น เกลือนะคะ น้ำหรือแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ ไปนะ number three สสารมีกี่สถานะ อันนี้ตอบเลยค่ะว่ามี 3 สถานะนะคะ ได้แก่ของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ ต่อไป number four นะคะ อันนี้คือนักเรียนสามารถตอบนะคะ หลากหลายตามไอเดียของนักเรียนได้เลยค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ number five นะคะ ก็คือ สสารชนิดเดียวกันมีสถานะแตกต่างกันได้หรือไม่นะคะ สสารชนิดเดียวกันสามารถ แตกต่างกันได้นะคะชนิดเดียวกันมีสถานะแตกต่างกันได้นะคะ เช่นนะคะน้ำแข็งน่ะ เป็นสารชนิดเดียวกัน มันเป็นชนิดเดียวกันนะคะ น้ำแข็งนะคะ อยู่ในสถานะของ ของแข็งใช่ไหมคะ แล้วเมื่อได้รับพลังงานนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นน้ำนะคะ มันก็จะอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ ส่วนน้ำนะคะ ได้รับพลังงานอีกนะคะ มันก็จะอยู่ในสถานะ แก๊สนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นไอน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จบเรื่องของสสารและสถานะของสสารนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you again จ้า